ทุกคนตอนนี้โปรฟอร์ดจะพาเราไปกิน ร้านแน่นะครับไปกินตีนตุ๋นเป็นก๋วยเตี๋ยวตีนตุ๋นเขาบอกว่าดังที่สุโขทัยเป็นอีกร้านหนึ่งที่จะต้องมานะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับร้านแน่จังหวัดสุโขทัยครับอีกประมาณแปดร้อยเมตรครับทุกคนจะถึงแล้วร้านแน่นี่ข้ามสะพานพระล่วงมานะนี่ครับทุกคนร้านอยู่นี่ เอ๊มาถึงแล้วสวัสดีครับคุณพ่อ นี่ครับทุกคนร้านแน่ชื่อร้านแน่นี่มาจากไหนครับคุณตา
โอ้โหนี่มันมาจากเตี่ยผมอะ
เออ
เตี่ยผมเป็นคนตั้งภาษาไทยแล้วไอ้ภาษาจีนเนี่ยแล้วคนนี้แปลเป็นไทยเขาไม่รู้จะตั้งยังไงเขาก็เลย ใช้คำว่าแน่ไปเลยรุ่นที่สองค่ะ
รุ่นที่สอง
มันสงครามโลกครั้งที่สองไอ้ไอ้หลักฐานที่ว่าเป็นของไอ้สงครามโลกครั้งที่สองยังมีเลยคือพระเครื่อง
อ๋อ
คือว่าเขามาทหารเนี่ยใส่ชุดทหารแจ็คเก็ตอะเนาะแล้วเขามากินแล้วเขาก็แขวนเอาไว้
อืม
แล้วคราวนี้พอเก็บร้านแล้วอ้าวเตี่ยแกะไปเห็นเข้า ก็ยังแขวนอยู่อย่างนั้นนะก็เลยเก็บไอ้พระเครื่องเอาไว้ให้เพราะว่าเตี่ยเป็นกุ๊กเก่ามาก่อนนะเป็นพ่อครัวมาก่อน
ตอนนี้ เออเป็นลูกจิ้มตีนใช่ไหม
ลวกจิ้มตีนเนาะจ้ะเดี๋ยวทำให้เลย
ลูกจิ้มตีนตุ๋น
<laughs> ตุ๋น
เออ
<laughs> เนี่ยฮะ
เส้นเส้นเล็ก
อืมแล้วมันนอกจากไก่แล้วมันมีอะไรในนี้ไหม
อืม มีมีไก่มีลูกชิ้นปลา
เอาเอาเอาผสมผสมกันก็ได้นะเนี่ย
หมูแดงเดี๋ยวอันนี้ทำลวกจิ้มไปอย่างเดียวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ
นี่ทำให้เลย
แล้วลวกจิ้มลูกชิ้นปลาก็ได้นะ
เอาเอาเอาพ่อเอา
จ้ะจ้ะ
ครับ
จ้ะ
อือหือ โอ้โห
อืม
โอ้โห
นี่แหละฮะเสร็จละ จ้ะ
พลาดไม่ได้
<laughs> แล้วก็ลวกจิ้มลูกชิ้นใช่ไหมเฮียอันนี้จะทำลวกจิ้มลูกชิ้นให้ฮะ
อ๋อ
จ้ะ ใส่แล้วเนาะ
นี่คือลวกจิ้มเหรอครับ
ลวกจิ้มลวกจิ้มลูกชิ้นปลาฮะ
ลวกจิ้มลูกชิ้นปลากาย
อ๋อ
ลูกชิ้นปลากายนะฮะ
เป็นลูกชิ้นปลากายนะ ที่ร้านทำเองเลยฮะ
โอ้โหนี่ครับทุกคน
ฮะ
ที่ร้านทำเอง
ที่ร้านทำเองหมดเลยปลากายเฮียเขาทำ
อืม มากินทุกวันเหรอครับ
<laughs> อันนี้น่องตีน
เจ๊เหลืองแห้งน่องหมูใช่ไหม
อ่าเหลืองแห้งน่องหมู อันนี้น่องตีน นี่ของโต๊ะสอง
โอ้โห
ฮะ ฮะ น่องเราจะเละแล้ว
อือหือ
<laughs> นี่ฮะ
อ๋อได้ทั้งน่องทั้งตีน
อ่าเรารวมได้ฮะ
นี่เขาสั่งเหรอฮะ
อันนี้เขาสั่งฮะ
โอ้ตายแล้วน่ากินแท้
ฮะ
อือหือ
<laughs> อ่า นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวต้องจดเพิ่มนะ นะ
อ่ะ
เหลืองแห้งหมูหมูน่องไหม
อ่า อ่า
เนาะ
ครับ
หมูน่องอ่าทำเองอบนะเฮีย
อบ
ไม่ได้ต้มนะ
อ๋อ
<laughs> อ่ะ
อือหือ
น้ำหมูแดงนะ จ้ะ
อือหือ
นะ ฮะ หมูแห้งจ้ะโอ้ยโทษโทษนะฮะวางแรง
อือหือ โอเคโอเคแม่ขอ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ๋อจ้ะขอบคุณมากจ้า
ร้านแน่ครับทุกคนผมสั่งมาแล้วมี เอ่อสามเมนูสี่เมนูครับที่โปกินอยู่ อันนี้จะเป็น ตีนตุ๋นนะพี่ฝนนะ ตีนไก่ตุ๋น แบบอื้อหือ ดูอะ
ครับ
คือแบบ ตุ๋นวันต่อวัน
จะหอมคล้ายๆพะโล้
อือหือ
ตุ๋น ตุ๋นยาจีนน่ะแต่ว่า
อือหือ ดูทุกคน อันนี้คือตีนไก่ตุ๋นนะเหมือนตุ๋นพะโล้นะ เอาก่อนเลยนะผมอะ ผมเอานี่ก่อนนะ อือหือ อือหือ
เป็นไง
เปื่อยยุ่ยแบบ คือมันร่วนไปเลยนะเหลือแต่กระดูกแบบ ยังไม่ทำอะไรเลย อ๋อรสชาติมันจะเหมือนพะโล้ตุ๋นยาจีน
อืม
นะ อือหือ
ไม่ใช่พะโล้ ยาจีน
หนึ่งตีนผ่านไปเพียงแค่เราอมไปแล้วลูดออกมาหมดเลยกระดูกร่อนหมดเลยดู อือหือ อือหือ อืม ร่อนเลย
มันซดน้ำ น้ำเขา
น้ำเขาอร่อยเหรอ อือหือ อ้า คุณป้าเขาแนะนำนะคุณยายเขาแนะนำมาเป็นบะหมี่เหลืองแล้วก็น่อง น่องแบบโอ้โหตุ๋นเหมือนตีนเลยแค่แต่แบบโอ้โหดูทุกคนจะหลุดแล้ว ดู มันจะหลุดว่ะทุกคนดู นี่หลุดเลย อือหือ
ที่นี่จะมี น้ำจิ้มน้ำส้มเปรี้ยวๆให้
อื้อหือ อย่างที่ผมบอกไปนี่ น่อง หลุดลุ่ยไปหมดแล้ว ขอน่องก่อนเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ยุ่ย อืม โอ้เด็ดขาดโปร เราเลือกถูกแล้วมาร้านเนี้ย
ต้อง ต้องมา
ไม่มา
อือหือ
อยากให้มาเลยตอนนี้
อือหือ
นำเหนอ
อือหือดูครับ นุ่ม มันนุ่มทุกคน อีกอันนึงคือหมูแดงที่แม่บอกว่าหมู หมูแดงที่แม่ทำเอง คุณคุณตาทำเอง ไป อือหือ รสชาติคน Sukhothai หวานนำ เส้นนี้เยอะมากเลยนะ อู้ ไปครับ อือ อือ
มีแห่ขึ้นมีน่องไก่มีตีนไก่
อื้อหือดูเทียบมันจะยุ่ยหมดแล้วเนี่ยคือคือโลน
หมูแดงเป็ด
ดูครับหลุดทุกคนดูมันหลุด นี่ขยับนิดนึงเห็นไหมหลุด ไปครับ
ทำเองหมดลูกชิ้นก็ทำเองค่ะ
อือหือ
เอาไปตักน้ำแข็งแล้วเหรอ
อืม
มาคนเดียวไม่เป็น เด็กนี่มาแค่สองคน
อืม
อืม ใครอยากโดนตีนที่ Sukhothai มานี่เลยร้านแน่นะ
ขอโทษนะคะ
ครับ
อือหือ
ไม่เป็นไร
ตีนทุกคน ตีนไหมครับ อือหือ อืม ไปเปื่อยยุ่ยยุ่ย โตโต อือหือ ทุกคนในเมนูเนี่ยมันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักไว้นะส่วนท็อปปิ้งเนี่ยก็เลือกได้เป็นลูกชิ้นปลาอย่างเดียวใส่ หือก๊วยอย่างเดียวเป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ตีนไก่เล้งหมูแดงลูกชิ้นปลาแหกก๊วยได้หมดเลย
อันนี้อะไร
mix ได้หมดเลยอยากได้กินแบบไหนเออ
น่าจะเรียกท็อปปิ้ง
ราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาทถึงเจ็ดสิบห้าบาทนะสำหรับหน้านี้ แล้วก็จะขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชิ้นลูกปลาคือกล้วยเป็ดหมูแดงคือ mix กันหลายอย่างก็บวกเข้าไปอ่ะนะราคาไม่เกินเอ่อหนึ่งร้อยสิบบาท ถ้าดูจากในนี้นะครับเพิ่มบะหมี่ห้าบาทเท่านั้นเองน่องไก่ ตีนไก่โหอร่อยเด็ดมากเลยทุกคน ร้านแน่นะ ร้านแน่นะครับ นี่อยู่บริเวณไหนเนี่ยมาไง โป
นี่เขาเรียกอะไรตลาดคูมนัสป่ะ
ตลาดคูมนัสอยู่ตรงกันข้ามกับโฮมบูติกโฮเทลจริงๆ จี พี เอส มาเลย นะร้านแน่ สุโขทัยน่องกับตีนสุดๆไปเลยนะครับมาโดนกันได้เดี๋ยวผมจะห่อกลับบ้านด้วยนะครับ ไปครับทุกคนบาย